เดินแฟชั่นโชว์
สุดยอดครับ
อ่า
รู้สึกว่าแบรนด์ Hype เป็นแบรนด์ที่ดู trendy มาก
อ่า
ใส่ง่าย ใส่แล้วมั่นใจอะไรเงี้ยใช่ชอบ
จริงๆเราเป็นคนแต่งตัวยังไงลุคแบบแนว street แบบนี้ไหม
ใช่ใช่อันนี้เหมือนแบบวัยรุ่นเท่ๆซึ่งผมก็มีใน wardrobe เยอะมากนะครับ
อ่าฮะ
ครับ
ง่ายขึ้นไหมในการแต่งตัวถ้าเกิดใช้แบรนด์ใช้การแต่งตัวแบบแนว street แบบเนี้ย
อะไรนะครับ
การแต่งการหมายถึงว่าการ mix and match ในการแต่งกายง่ายขึ้นไหมในการแต่งตัว
ง่ายขึ้นไหม
อ่า
ในชีวิตประจำวัน
ในชีวิตประจำวันใช่
หมายถึงถ้าเปรียบเทียบกับตอนเข้าวงการใหม่ๆใช่ไหมครับก็ง่ายขึ้นนะครับพอเริ่มแบบรู้ว่าเรา
อ่าฮะ
ดูดียังไงเราแบบเราชอบอะไรบ้าง
อ่า
เมื่อก่อนอาจ จะเวอร์ไปหน่อย หรือไม่รู้เรื่อง
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราแบบลงคลิปใด ๆ ตลกตลกนู่นนี่นั่น แต่ตอนนี้เหมือน พยายามเก็บลุคพระเอกมากขึ้นอะไรเงี้ย <laughs> ครับ
ถามลูกว่าตอนนี้งานเรามีอะไรบ้างอะลูก
ตอนนี้ตอน
เอองาน
คู่แท้แม่ไม่ love เป็นละครเรื่องใหม่
ไม่เริ่มอ่ะฮะ
GMM 25
อ่าฮะ
ก็ on ไปแล้วครึ่งครึ่งเรื่อง
อ่าฮะ
UTV
อ่าฮะ
แล้วก็ขึ้นอันดับหนึ่งด้วยของอาทิตย์ที่แล้วด้วย
อ่า อ่าฮะเป็นไงฮะความรู้สึกเราหลังจากที่ พอ on ไปแล้วกระแสตอบรับดีค่อนข้างดีพอสมควร
ก็ดีมากๆ ก็รู้สึกภูมิใจในการแสดงของตัวเอง
อ่าฮะ
ในช่องของเราที่ทำคอนเทนต์ที่ดีผู้กำกับด้วยพี่กูคือเก่งมากเขาทำงานเร็ว
อ่าฮะ อ่า
บอกชัดเจนว่าอยากได้อะไรบ้างภูมิใจในทุกคนจริงๆพี่เตกัน ปันปัน คู่ของเราวรนิตก็เก่งมาก พี่แมมก็สุดยอดจริง
หลายคนชื่นชมว่าพัฒนาการทางด้านการแสดงของเราดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆความสามารถทางด้านการแสดงของเราดีขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆความรู้สึกเราเป็นไงบ้างลูกหลายคนชมคนแฟนคลับเราหรือคนดูเรา
สุดยอด อะไรนะครับ อ๋อ เรารู้สึกดีใจ รู้สึกว่าแบบ เราเป็นคนที่ชอบพัฒนาทุกทุกอย่างไปเรื่อยๆเป็นคนแบบ
อืม
ตอนนี้กำลังฝึกกีตาร์อยู่
อ่า
ฝึกร้องเพลง ก็ฝึกพูดไทยให้ชัดขึ้น ก็รู้สึกดีที่มันทุกอย่างมันไปได้ดีนะครับ
อ่า ทำไมเราต้องฝึกร้องเพลงฝึกกีตาร์เรามีโปรเจกต์อะไร
มีแน่ๆเดี๋ยวก็ออกมาเร็วๆนี้นะครับใช่
อ่า อ่า คือแต่ว่าลูกจะต้องมีเพลง
มีครับมีครับ
อ่า เพลงที่มันจะเป็นเพลงไทยหรือเพลงสากลหรือเพลงอะไร
มีไปแล้วเพลงที่แล้วเล่า
เออ
เพลงที่แล้ว
เพลง
เพลง
อ๋ออ๋อมีก็ จริง ๆ แล้วลุคร้อง เพลงประกอบของซีรีส์ดอนวันไปแล้วหนึ่งเพลงนะครับใช่
อ่าเดี๋ยวใช่เพลง
อันนั้นเป็นเพลงไทย แล้วก็จะมีโปรเจกต์ของ GMMTV ด้วยที่จะออกมาเร็วๆนี้
อ่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์อะไรอะครับ ลูกบอกพอจะเล่าได้ยัง
เรา
บอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้
บอกไม่ได้
จะบอกไม่ได้ แต่ถ้าจะเป็นโปรเจกต์เดี่ยวหรือว่าโปรเจกต์ทำร่วมกับน้องๆในค่าย
คิดว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ทุกคนจะเห็นความสามารถของลุคในการร้องเพลงให้ชัดขึ้นจริง
อ่า
ๆ
อ่า
จะเห็นว่าลุค อาจจะไม่ได้เป็นแค่นักแสดงที่ร้องได้แต่อาจจะเป็นแบบนักร้องจริง
น้อง ใช้เวลากับการทุ่มเทกับมันเยอะขนาดไหนในการที่จะต้อง
ครับ 2 ปีกว่า
ดีกว่า
ฝึกกับครู2 ปีกว่า
ยังมีจุดไหนที่แบบยังมีความรู้สึกว่ายังไม่มั่นใจหรือว่าอะไรบ้างกับการเป็นนักร้อง
จุดไหนที่
ที่ยังเรายังรู้สึกว่าเอ้ย พัฒนาการของเรายังจะต้องอีกนิดนึงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ทุกอย่างนะครับ
อืม
ยังไม่มีอะไรที่รู้สึกว่าโอเคพอแล้วเราเก่งแล้วไม่มีคือเป็นคนที่ว่า จะเห็นจุดอ่อนของเราไปเรื่อยๆแล้วก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ
ตอนนี้ถ้ามีความถามถึงความพร้อมพร้อมประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะ
ก็ออกภาษาไทยคล่องกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม95แล้วกัน95
แต่ภาษาไทยเราเก่งขึ้น
ยัง ดูละครตัวเองแล้วแบบ คำนี้ยังเพี้ยนนิดๆแต่ว่า ก็ดีขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวอีกสัก ปีหนึ่งเดี๋ยวก็100%ไม่มีปัญหา
แต่ภาษาไทยเราเก่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะ
ใช่ครับก็ หวังว่าทุกคนก็เห็นแบบนั้น
นอกจากโปรเจกต์เพลงแล้วละครปีหน้ามีอะไรให้เราได้ติดตาม
รอติดตามวัน
มีหนังมีหนังพูดเรื่องหนังมีโปรเจกต์หนัง
มีหนังภาพยนตร์ที่ชื่อสลิท
อ่า
Project ล่าเล่นกับมุกดาเห็น
อ่า
แล้วก็มา เดี๋ยวก็มีละครของ GMMTV ด้วยฮะแต่ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นอะไร
โอเค
ขอบคุณครับ
ไหว้สวยๆ